สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ นี่เด็กๆ พวกเธอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ หรือว่าถ้าแม่ต้องคุยธุระนานๆน่ะ ก็เดินเลือกของเล่นกันไปก่อน จูเลียน ลูกยังมีเงินที่ได้เป็นของขวัญจากคุณตาคุณยาย เก็บไว้ใช่ไหมจ๊ะ ครับครับ ยังเหลืออยู่ครับ ดีมากจ้า งั้นลูกไปเดินหาซื้อของเล่นนะ ป้าเอมม่า มากับแม่ลูก สวัสดีค่ะ ฉันเอาตุ๊กตามาคืนค่ะ สวัสดีครับ คืนของแล้วครับ คุณผู้หญิงต้องการเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาตัวอื่นหรือว่าของเล่นอื่นๆครับ หรือว่าคุณผู้หญิงคืนเพราะว่าไม่ชอบสินค้าครับ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือลูกสาวของฉันเอมม่านะคะ เออ มันอธิบายยากค่ะคุณ เออ คุณผู้หญิงต้องการคืนของ คุณผู้หญิงยังเก็บใบซื้อสินค้าไว้ไหมครับ อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือลูกสาวของฉัน เธอมาที่ร้านเมื่อวันก่อน แล้วก็หยิบตุ๊กตากลับบ้านไปโดยไม่ได้จ่ายเงินนะคะ โอ้ หยิบของกลับโดยไม่ได้จ่ายเงินเหรอครับ แล้ววันนั้นน่ะ คุณแม่มากับน้องด้วยหรือเปล่าครับ อ๋อ เปล่าค่ะ วันนั้นเธอมากับพี่สาวของเธอสองคน ดิฉันไม่ได้มาด้วยค่ะ แล้วเราก็เจอตุ๊กตาที่บ้าน ถึงรู้ว่าเอมม่าไม่ได้จ่ายเงิน จึงรีบเอามาคืนนะคะ อืม ผมขอคุยกับผู้จัดการร้านก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายขโมยสินค้าหรือเปล่า อืม แล้วเราจะต้องรอหรือว่าจะต้องกลับมาวันหลังคะ เดี๋ยวคุณรอสักครู่นะครับ ผมจะโทรหาเจ้านายก่อน ค่ะ งั้นดิฉันจะรอคุยกับผู้จัดการร้านนะคะ คุณแม่ หนูไม่อยากติดคุก หนูกลัวคุณตำรวจ ว้าว จักรยานนั่นสวยจังเลย ฉันมีเงินยี่สิบห้าบาท เอ๊ะ แล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะนี่ สาม เก้า เก้า โอ้ ผมคิดว่ามันแพงเกินไปนะ เดี๋ยวคงจะต้องรอเก็บเงินเพิ่มก่อนถึงจะได้ซื้อน่ะ แพงจัง โอ้ จักรยานสวยแต่แพง มีอา มีอา เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันมาซื้อของเล่นจ้า แล้วเธอล่ะ ฉันก็เหมือนกัน ฉันมีเงินที่ได้เป็นของขวัญจากคุณตาคุณยาย ก็เลยมาซื้อของเล่น เธอมีไอเดียดีๆไหม ว่าฉันควรจะซื้ออะไรดี อืม ฉันคิดว่าของเล่นส่วนใหญ่ราคาแพงกว่า ยี่สิบห้า บาททั้งนั้นเลยนะ ใช่ ฉันเห็นด้วย แต่ว่ากีตาร์พลาสติกอะ ราคา ยี่สิบห้า บาทพอดีเลย กีตาร์เหรอ อ่า เธอชอบเล่นดนตรีใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันว่าเราน่าจะซื้อไปเล่นดนตรีด้วยกันนะ อืม ก็ดีนะ แต่ฉันขอคิดก่อนละกัน ฉันอาจจะโทรหาเธอเพื่อปรึกษา ได้จ้า ฉันต้องไปแล้วนะ พอดีว่าน้องสาวของฉันขโมยของที่ร้านนี้น่ะ อะไรนะ ขโมยเหรอ ใช่ใช่ เธอหยิบของกลับบ้านตุ๊กตาน่ะ กลับไปโดยไม่จ่ายตังค์ วันนี้เราก็เลยเอาของมาคืนกัน อ๋อ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย ม หนูขอโทษนะคะ ที่หนูหยิบตุ๊กตากลับบ้านไป หนูรู้สึกผิดจริงๆ หนู หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แล้วหนูก็ไม่อยากติดคุกด้วย โอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอคุยกับผู้จัดการร้านน่ะ เดี๋ยวเธอก็มาแล้วล่ะครับ เราคุยกับผู้จัดการร้านดีกว่าครับ นี่คุณ คุณจะต้องไม่พูดให้เด็กตกใจนะครับ นี่น้องสาวของผม เธอกลัวติดคุกมากเลย คุณดูสิ พวกเราจะต้องปกป้องน้องของเรา คุณห้ามขู่น้องสาวของผมนะครับ ครับครับครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น ผมจะต้องปกป้องน้องสาวของผมนี่ จูเลียน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ลูกๆของฉันเสียมารยาทน่ะ นี่ครับ ผู้จัดการมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อ ลูกสาวของฉันเอมม่าค่ะ อายุสามขวบ เธอมาที่ร้านกับพี่สาว แล้วก็หยิบตุ๊กตากลับบ้านไปโดยไม่จ่ายเงินนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาตุ๊กตามาคืนกันเพื่อความบริสุทธิ์ใจ อ่า ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่พาน้องเอาของมาคืน ทางร้านคิดว่าน้องยอมรับความผิดว่าหยิบของไปแล้วก็นำของมาคืน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้องทำผิด ดังนั้นทางร้านหวังว่าน้องจะไม่ขโมยสินค้าอีกนะคะ และน้องก็ยังอายุน้อยอยู่ ดังนั้นทางร้านจะไม่แจ้งตำรวจให้มาจับนะคะ และก็จะอนุญาตให้น้องกลับมาเป็นลูกค้าของร้านได้อีกนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ